สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาชมวิวสวยๆที่ลานกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะคะ วิวสวยลานดีหญ้าเขียวมีวิวแม่น้ำกว้างๆนะคะ มีต้นไม้ร่มรื่น อากาศเย็นสบายนะคะ นอนฟังเสียงนกเสียงสัตว์ป่าเสียงธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ ในตัวอุทยานก็จะมีน้ำตกอยู่สามที่ด้วยกันนะคะ ก็คือน้ำตกสามหลั่น น้ำตกโพหินดาด น้ำตกโตนรากไทรนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศชิลๆเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกก็จะบางวันฝนตกนะคะ บางวันก็ไม่ตก คนก็จะไม่ค่อยมากันสักเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศหญ้าเขียวขจี ต้นไม้เขียวขจี ชุ่มชื่นมากจริงๆค่ะทุกคน เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะ สัญญาณโทรศัพท์มีทุกเครือข่าย มีร้านอาหาร ร้านขายของ อ่า มีร้านค้าสวัสดิการนะคะ มีที่จอดรถใกล้ๆลานกางเต็นท์เลยค่ะทุกคน ที่นี่ก็จะมีบ้านพัก มีบ้านพักด้วยนะคะ มีเต็นท์ให้บริการทั้งเต็นท์หลังเล็กและเต็นท์หลังใหญ่นะคะ มีห้องน้ำสะอาด ห้องน้ำเยอะค่ะทุกคน ค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาทนะคะ ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย เด็ก ห้าสิบ นะคะ ถ้าเป็นรถรถจักรยานยนต์ก็คันละ ยี่สิบ บาท รถยนต์ สี่ ล้อคันละ สามสิบ บาทค่ะ ถ้าเป็น หก ล้อก็คันละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ค่ากางเต็นท์คนละ สามสิบ บาทค่ะ มีบ้านพักมีเต็นท์ให้เช่านะคะ ที่นี่ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมเลยนะคะ มีห้องน้ำสะอาดค่ะ ห้องมีห้องอาบน้ำที่ล้างจานนะคะ แต่ว่าไม่มีปลั๊กไฟให้ชาร์จนะคะ ก็มีเตาถ่านให้เช่าค่ะ มีร้านอาหารสวัสดิการนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ที่พาเดินไปชมน้ำตกสามหลั่นนะคะ ก็ลืมบอกไปนะคะว่าน้ำตกที่นี่จะมีเฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากจะมาสัมผัสธรรมชาติแห่งนี้ ต้องมาตอนที่ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ ถึงจะได้บรรยากาศสวยๆกลับไปนะคะ พร้อมความสดชื่นกลับไปกันค่ะ ยิ่งน้ำเยอะสายน้ำตกก็จะยิ่งสวยค่ะ สามารถติดตามจากทางอุทยานได้เลยค่ะ ว่าช่วงไหนน้ำเยอะจะได้ไปไม่เสียเที่ยวกันนะคะ คลิปนี้ก็จะพาทุกๆคนมาชมความสวยงามของลานกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นกันเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube อีหล่าขาเลาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ